นิสสัน Magnite สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ เผยภาพทีเซอร์ก่อนเปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศอินโดนีเซีย คาดเป้าหมายจะเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็ก ราคาประหยัด และสามารถเข้าถึงได้ง่าย นิสสัน Magnite ใหม่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาที่มีกำลังสูงถึง เจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ เก้าสิบหก นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที มีให้เลือกเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบเท่านั้น อุปกรณ์มาตรฐานที่มีมาให้ เช่น ไฟหน้าแบบ ไบ แอล อี ดี ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน แอล อี ดี หน้าจอ Infotainment ขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงการเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องมองภาพรอบคัน Around View Monitor ระบบเชื่อมต่อ Nissan Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Smart Watch ได้ มาตรวัดผู้ขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว แป้นชาร์จไฟแบบไร้สาย และล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วเป็นมาตรฐาน เป็นต้น จุดเด่นของ Nissan Magnite ในอินเดีย ก็คือราคาจำหน่ายเริ่มต้นเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน รูเปียห์ คิดเป็นเงินไทยอยู่ราวๆ สองแสน บาทเท่านั้น ส่วนบ้านเราไม่มีแผนวางจำหน่าย นิสสัน Magnite ในขณะนี้ ถ้าชอบคลิปนี้กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ